กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เพชรนะคะ phetsira channel นะคะ ถ้าเพื่อนๆชมคลิปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปของแม่เพชรก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะแม่เพชรก็จะมาตอบคำถามของ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะ ที่ท่านคอมเมนต์ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปบอกว่า ช่องนี้เป็นช่องขายสบู่ไปแล้วเหรอนะคะ แม่เพชรขอตอบว่าช่องนี้ยังคงทำคลิปน้องนุกน้องปายค่ะ แต่ว่าแม่เพชรนะคะขออนุญาตนะคะ โฆษณาสบู่ของแม่เพชรเองแค่ไม่กี่วินาทีนะคะอ่า ทีนี้ ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนหรือเพื่อนๆท่านไหนนะคะรำคาญนะคะ ก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ เอามือนี้เอามือเอานิ้วกดเข้าไปแล้วก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ อ่าก็ต้องกราบ ขออภัยนะคะในความอ่า ยังไงล่ะความไม่พอใจหรือความ หงุดหงิดที่เห็นโฆษณาก่อนที่จะเข้าคลิปน้องนะคะอ่าทีนี้แม่เพชรจะตอบคำถามว่า ทำไมแม่เพชรต้องขายสบู่นะคะ แม่เพชรจะตอบอ่า อ่าเพื่อนๆว่าที่แม่เพชรต้องขายสบู่เพราะว่า แม่เพชรทำเป็นอาชีพเสริมนะคะ ทำเป็นอาชีพเสริม จากอาชีพหลักนะคะเพราะว่าเออแม่เพชรนะคะมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบนะคะ ก็คือ เลี้ยงลูกนะคะเลี้ยงลูกสองคนนะคะคนโต ลูกของแม่เพชรเนี่ยคนโตเป็นผู้ชายนะคะ เรียนอยู่ม สี่นะคะ ส่วนคนเล็กนะคะเป็นผู้หญิงนะคะ น้องเรียนอยู่ชั้นม สองนะคะ แม่เพชรก็จำเป็นต้องเลี้ยงลูกแล้วแม่เพชรก็เป็นคนที่ หาเงินคนเดียวนะคะเพราะว่าถ้าใครเป็น เอฟ ซี แม่เพชรมานานเนี่ยจะรู้ว่าสามีของแม่เพชรเองนะคะ เป็นเส้นเลือดในสมองแตกนะคะแล้วก็เข้ารับการผ่าตัดสมองเมื่อสองปีที่แล้วนะคะทำให้แฟนของแม่เพชรนี่เนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะไม่สามารถที่จะ ทำอาชีพได้นะคะเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่าช่วยตัวเองได้ทุกอย่างแต่ว่า ไม่มีอาชีพนะคะเพราะฉะนั้นแม่เพชรก็เป็นคนที่ หาเงินคนเดียวในบ้านนะคะและยังต้องดูแล พ่อนะคะก็ต้องส่งเงินให้พ่อใช้ทุกเดือนนะคะแล้วก็ รับภาระหนี้สินของพ่อด้วยนะคะ เพราะว่าพ่อท่านอายุ หกสิบเจ็ด แล้วนะคะ ท่านก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้แล้วเนาะทำเกษตรทำอะไร ธรรมดานะ ทีนี้แม่เพชรก็มีหน้าที่ต้องอดูแล ทุกคนที่กล่าวมานี้แม่เพชรก็เลยต้องทำเป็นอาชีพเสริมนะคะ แล้วแม่เพชรก็ทำช่อง channel นี้ขึ้นมานะคะ ปีนี้เป็นปีที่สี่หรือปีที่ห้านี่แหละค่ะอ่าหกสอง หกสาม หกสี่ หกห้าเอ่อปีที่สี่นะคะ อ่าแม่เพชรทำช่อง channel นี้ขึ้นมา แล้วก็เพิ่งมาทำคลิปของน้องนุกน้องปายได้ไม่นานนะคะ ทีนี้แต่ว่าแม่เพชรน่ะเป็น เอฟ ซี น้องมานานแล้วแหละนะคะ แล้วแม่เพชรก็ตอบแทนน้องที่แม่เพชรเอาคลิปของน้องๆนะคะ มาทำคลิปด้วยการซื้อ stream light นะคะ ทุกๆครั้งที่มีโอกาสนะคะ ทุกๆครั้งที่มีโอกาสแม่เพชรก็จะซื้อ stream light นะคะ จากงานคอนเสิร์ตต่างๆนะคะ และก็สนับสนุน ผลงานของบ้านสิงห์นะคะ ทุกอย่างนะคะ เท่าที่จะทำได้แล้วก็เวลาน้องไปทำบุญก็ โอนส่วนโอนช่วยทำบุญนะคะทำกิจกรรมต่างๆนะคะ และก็ หนังเฟื่อนเนี่ยแม่เพชรก็ช่วยโปรโมททุกช่องทางนะคะแม่เพชรก็ช่วยแชร์ในเฟซแม่เพชรมีสาม เฟซบุ๊ก แล้วก็มีเพจแม่เพชรก็ช่วยทุกช่องทางนะคะ แชร์ทาง YouTube แชร์ทาง Facebook ทาง ไลน์ และก็ทาง TikTok นะคะ ทางเพจนะคะ คือช่วยเต็มที่ตั้งแต่บอกว่าหนังจะเข้าฉาย สิบแปด สิงหาเราก็แชร์ออกไปทุกช่องทางนะคะ เพื่อที่จะให้ข่าวมันออกไปได้เยอะๆ คือแม่เพชร จะช่วย ทางบ้านสิงห์เนี่ยทุกทางนะคะ ด้วยความรักนะคะ ด้วยความรักที่มีต่อน้องนุกและก็น้องป้ายปายโอริโอนะคะ เมื่อแม่เพชรนะคะมาทำคลิปเกี่ยวกับน้องนะคะ แม่เพชรก็ได้รับความเอ็นดูนะคะจาก เอฟ ซี น้องนะคะ ด้วยการอุดหนุนสบู่ของแม่เพชรเข้ามาเป็นจำนวนมากนะคะ แม่เพชรก็กราบขอบพระคุณนะคะ ท่านใดที่มาอุดหนุนแม่เพชรและก็ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง channel ของแม่เพชรนะคะ แม่เพชรก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและก็มีโชคมีลาภร่ำรวยร่ำรวยนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะอ่านี่คือการขอบคุณ นะคะ นี่คือการขอบคุณอของแม่เพชรจากใจนะคะ จากใจอ่าก็แม่เพชรก็ ไม่มีอะไรนะคะ จะตอบแทนอ่าพี่เพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะอ่าก็จะมีแต่คลิปน่ารักน่ารักของน้องนะคะอ่ามาลงฮะให้อ่าท่านอ่าผู้ชมได้รับชมนะคะอ่าส่วนอ่าสบู่ของแม่เพชรก็ ตามที่รีวิวเลยนะคะ เพื่อนๆก็ดูรีวิวเอาเองนะคะ อันนี้เป็นรีวิวจากลูกค้านะคะ ที่ใช้จริงนะคะ ที่ใช้สบู่ Lady Soap ของแม่เพชรจริงๆนะคะ สบู่ Lady Soap ของแม่เพชรนะคะ เป็นสบู่ออร์แกนิกนะคะ เพราะฉะนั้นปราศจากสารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่า อ่าส่วนอ่าส่วนมากนะคะแม่เพชรจะขายแบบตรงนะคะ ขายตรงก็คือ แม่เพชรไม่ได้ส่งอ่าก็คือส่งส่งไปทั่วประเทศนั่นแหละ แต่ว่าแม่เพชรขายอ่าที่หน้าร้านที่บ้านเนี่ยก็คือมีลูกค้า มาซื้อปากต่อปากนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าคนหนึ่งเขาใช้ดีนะ ใช้ดีเห็นผลเห็นหน้าเพื่อนใส เห็นหน้าเพื่อนขาว เห็นหน้าเพื่อนฝ้าจางลง แล้วก็มีการเล่าสู่กันฟังหรือก็ถาม ทีนี้พอรู้แล้วก็จะเขาก็จะมาซื้อกับแม่เพชรโดยตรงนะคะ อ่าอันนี้อันนี้คือ เอ่อรีวิวนะคะรีวิวทั้งหมดที่ อ่าลูกค้านะคะส่งมาให้นะคะ ส่วน แม่แม่เพื่อนๆคนไหนนะคะที่ที่ทักทายเข้ามาพูดคุยกับเพชรนะคะเพชรก็ขอขอบคุณมากนะคะ อ่าก็ถ้ามีโอกาสหรือว่าว่างนะคะเพชรก็จะโทรและก็ทักทายพูดคุยกันนะคะอ่าเพราะว่าพวกเรานั้นนะคะมีความชอบเหมือนกันก็คือชอบน้องปายปายโอริโอ นะคะแล้วก็ชอบอ่าน้องนุกอ่าธนดลนะคะ อ่าซึ่งอ่าแม่เพชรมองว่า อ่าน้องสองคนนี้นะคะเป็นความสุขของพวกเรานะคะแม่เพชรก็เออยินดีต้อนรับนะคะ กัลยาณมิตรดีๆนะคะที่พวกเราที่ทำให้พวกเราได้มาเจอกันนะคะมาพูดคุยนะคะมาทักทายกันนะคะค่ะส่วนคลิปนี้แม่เพชรก็จะมี รีวิวนะคะจาก ลูกค้านะคะที่ใช้สบู่ Lady Soap ของแม่เพชรมาให้เพื่อนๆได้รับชมเพื่อที่จะตัดสินใจซื้อสินค้านะคะ อืม ก็แม่เพชรก็ขอโฆษณานะคะขอโฆษณาเกี่ยวกับสบู่นิดนึงก่อนเข้าคลิป แค่นั้นเองนะคะอ่าแม่เพชรก็จะใช้เวลานะคะหลังเลิกงานนะคะมาทำคลิป ให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะคะอ่าบางทีแม่เพชรก็จะตัดต่อกว่าจะเสร็จ อ่าก็ดึกนะคะก็จะลงดึกนิดนึงนะคะคือแต่ละวันนะคะพักผ่อนก็ไม่ได้เยอะนะคะอ่าเพราะด้วยความที่อยากจะสรรหาคลิปดีๆ คลิปฟินๆนะคะมาให้อ่าพี่ๆ เอฟ ซี นะคะได้มีความสุขนะคะได้รับชมกันนะคะเพชรก็จะนอนน้อยนิดนึงนะคะกว่าจะตัดต่อเสร็จกว่าจะนู่นนี่นั่นก็จะประมาณสักหกทุ่มหรือตีหนึ่งนะคะอ่าแล้วก็ จะตื่นมาสักประมาณ ตีสี่ถึงตีห้าเพื่อที่จะ มาดู คลิปของตัวเองหรือไม่ก็มาหาคลิปเพื่อที่จะมาตัดต่อให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะสุดท้ายนี้สำหรับคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เพชรด้วยนะคะ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนถ้าอยากสนับสนุนก็เมื่อเห็นโฆษณาก็รับชมโฆษณาให้แม่เพชรด้วย อย่าได้เลื่อนผ่านนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นน้ำใจนะคะและเพื่อนๆคนไหนอยากหน้าขาวใสอยากสวยนะคะอย่าลืมนะคะแอดไลน์มาตามเบอร์โทรนะคะโทรมาหรือแอดไลน์เพื่อที่จะสั่งสินค้ากับเพชรได้สอบถามดูก่อนได้นะคะยินดีให้คำแนะนำนะคะสำหรับวิธีใช้นะคะ สำหรับวิธีใช้ต่างๆบางคนไม่ทราบนะคะอาจจะว่าแม่เพชรอพอดีเป็นฝ้าหนาขนาดนี้ต้องทำยังไงเนี่ยสอบถามมาได้นะคะขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ